กรุงเทพเป็น อะไรที่ดีเป็นจุดเป็นเมืองที่มันหล่อหลอมให้เราเป็นอีกคนได้ เมืองที่สร้าง connection อะไรกับเราหลายๆอย่างได้แต่ ผมว่ามันไม่ใช่เมืองแห่งโอกาส มันเป็นเมืองแห่งโอกาสที่มันไม่จริงมากกว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วโอกาสมันวิ่งหาใครก็บ้างก็ไม่รู้สิ่งที่ดีๆมันมันมันดันเข้าไปหาคนที่มันไม่ใช่ ไอ้ไอ้คนที่มันจริงมันได้มันมันมันดันไม่ได้โอกาสเหล่านั้นถ้าคนที่มันได้โอกาสไปเขาอาจจะมองว่ามันเป็นเมืองแห่งโอกาสที่แบบทำให้เขาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้อะไรเงี้ยแต่ผมผมมองว่ามันไม่จริงอ่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วบางทีโอกาสมันเข้ามามัน มันก็หลุดลอยไปด้วยอะไรที่มันไร้เหตุผลโคตรๆเลยอ่ะ สิปปกร อมรเดชาโชตินะครับชื่อเล่นชื่อไหล่ เป็นคนเชียงของครับจังหวัดเชียงราย อยู่กรุงเทพปีนี้ประมาณเดี๋ยวนะผมเข้ามาตอนปีห้าสี่ประมาณสิบสี่ปี สิบสาม สิบสี่ปีฮะเข้ามากรุงเทพเพราะว่าเป็นโปรดิวเซอร์ทำหนังมันก็เลยต้องเข้ามาดูโปรเจกต์ อพอเราทำหนังเสร็จเราก็สานในเรื่องของ การทำหนังต่อก็เลยได้มาอยู่ในวงการการทำหนังทำละครทำซีรีส์อะไรเงี้ย ถ้าพูดถึงสิ่งที่บ้านเรามีและกรุงเทพไม่มีใช่ไหม บ้านนอกเราอ่ะ ใครแค่เหยียบหมู่บ้านเรารู้ทั้งหมู่บ้านแล้วอ่ะ มีคนแปลกหน้ามาคนหนึ่งเนี่ยมาถึงเย็นเนี่ยพรุ่งนี้เช้าโอ้โหรู้กันทั้งบางแล้วรู้กันทั้งหมู่บ้านแล้ว ทุกคนรู้เรื่องราวของกันและกัน ปกป้องกันและกัน โอเคมันมีเรื่องของปัญหาอะไรบ้างแหละกระทบกระทั่งแต่ วันนี้มีปัญหากันพรุ่งนี้ก็ยิ้มแย้มใส่กันได้แล้ว เอออะไรอย่างเงี้ยผมว่าสิ่งที่ต่างเลยผมว่าเป็นความสัมพันธ์ของคนทั้งที่เราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราเป็นคนเหมือนกัน ทำไมมันมันถึงได้ต่างกันขนาดนั้นวะอะไรเงี้ยเออเออ เคยพูดกับเพื่อนๆเคยพูดกับคนที่เอ่อผมสนิทด้วยว่า ถ้าผมอยู่ที่เนี่ยมันเป็นอีกโลกหนึ่งถ้าผมกลับบ้านนั่นคืออีกโลกหนึ่งนะ คือมันไม่ใช่แค่เหมือน อีกประเทศหรืออะไรแต่มันคืออีกโลกหนึ่งเลยเพราะงั้น ผมตอนแรกเข้ามามันอยู่ไม่ได้แต่พออยู่ไปอยู่มาผมรู้สึกว่าผมกลมกลืนกับทั้งสองที่ผมอยู่กับมันได้ทั้งสองที่เมื่อไหร่ที่ผมกลับบ้าน กรุงเทพจะเป็นอะไรที่ผมเหมือน ดีลิทออกจากชีวิตอะออกไปเลยลืมไปเลยไม่คิดถึงมันไม่ติดต่อมันไม่อะไรเลย พอผมกลับมาอยู่กรุงเทพ บ้านผมอะ ผมดีลิทออกไปเลยเหมือนกัน ผมตัดทิ้งไปเลยนะ เอ่อ จนบางครั้งพ่อต้องโทรถามว่า ลูกยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เลย ผมผมมองว่ามันมันเป็นความไม่เข้าใจกันมากกว่าคือคนที่เนี่ยไม่เข้าใจโลกที่ผมอยู่ไม่ไม่เข้าใจโลกที่ผมจากมา ในขณะเดียวกันคนที่โลกที่ผมจากมาไม่เข้าใจว่าโลกที่ผมมาอยู่ตรงนี้มันเป็นยังไง คืออธิบายให้ตายเขาก็ไม่เข้าใจอ่ะ ง่ายๆเลยถ้าผมอยู่บ้านผมตื่นแต่ตีห้า มันตื่นอัตโนมัติทุกวัน หกโมงเจ็ดโมงกินข้าวที่เหลือก็ไปสวนไปไร่ไปอะไรของผมแต่พอมาอยู่ในกรุงเทพอ่ะผมได้นอนเที่ยงคืนตีหนึ่งแปดโมงเก้าโมงบางทีก็ตื่นเที่ยงคือที่บ้านไม่เข้าใจว่าทำไมถึงนอน ดึกดื่นขนาดนั้น งานมันหนักขนาดนั้นเหรือลูกแต่เขาไม่เข้าใจว่ามันคือวิถีชีวิตมันระบบของงานที่มันเป็นแบบนั้น ในขณะที่ผมบอกที่ทำงานว่า ผมนอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะ แล้วผมตื่นอีกทีหกโมงหรือตีห้าครึ่งนะ เขาก็จะงงว่าแล้ว หลับได้ยังไงแล้วไม่มีอะไรทำเหรอแล้วทำไมถึง อย่างนั้นได้วะแล้วคือแล้วจะปรับชีวิตแบบ ไปมาแบบนี้ได้ยังไงวะอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยพื้นที่อ่ะบรรยากาศด้วยอากาศด้วยความสัมพันธ์รอบข้างอ่ะผมก็ปรับเองโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ย เขาเห็นว่าตัวตนผมไม่ได้ต่างมากกว่า มันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของภายนอกเรื่องการแต่งกายที่เห็น แต่มันคือเรื่องของการทำตัว ให้เหมือนเดิม ผมว่าตรงนี้มันเลยทำให้ ความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งความรู้สึกหรือการที่เขาอยากคุยกับเราหรือว่าเราอยากคุยกับเขา มัน มันเหมือนกันน่ะเพราะสุดท้ายแล้วถ้าความรู้สึกมัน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 ไปอ่ะ ต่อให้มีอะไรแตกต่างอยู่บนตัวเราเขาก็ไม่สนใจแล้วเพราะเพราะด้วยความคุ้นเคยดั้งเดิมอยู่แล้วอะไรเงี้ย ผมอยากอยากกลับไปอยู่บ้านเสมอแต่อย่างว่าแหละด้วยเรื่องของการงานมันทำให้เราต้องกลับมาเพราะงั้นบางทีถึงตอนนั้นกรุงเทพก็อาจจะเป็นแค่ เหมือนความฝันช่วงหนึ่งที่เราเข้ามาอยู่อะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วผมมองว่าบ้านปลายยังไงก็อยู่บ้าน คุณจะไปเจริญยังไงคุณจะไปเหลวแหลกยังไงคุณจะไปทำตัวใช้ชีวิตแบบไหนก็ช่าง แต่เมื่อไหร่ที่เจ็บปวดเมื่อไหร่ที่ไม่ไหวเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่า สุดจากตรงนั้นแล้ว ถ้าอยากจะพักเนี่ยตรงนี้คือบ้าน กลับมาที่นี่จุด support ที่ดีสุดแล้วอ่ะเออผมมองบ้านเป็นแบบนั้น ผมก็ยังบอกว่า บ้านคือทุกสิ่ง บ้านคือทุกอย่าง สิ่งที่คุณมีข้างนอกสิ่งที่คุณ ไปได้จากข้างนอกสัมผัสจากข้างนอกอ่ะ มันไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับคุณหรอก เชื่อผมสิบ้านอ่ะคือทุกอย่างจริงๆ เล่งตื้อนะย่อสายย่อเล่งตื้อเอสายเดีย ดงกรุงเทพย่อเอ อีขอเธอลอยอยู่ว่าตอนนี้มัวเงียมัว เสียเอ มัวเขาหรือจงอัวเจในตัวเตา หอยในสายเดียกรุงเทพย่อเอ ขอเธอเกยในอยู่ตัวย้อนในตัวตัวในตัวเอย้อยสีเน่งเนาะเจ นี่จีย่อเนอะนี่จีย่อ นี่ย่ออีขอเธอในตัวเขาหรือในคืออุนอซื้อแต่是嘛，弄tư弄tư cơ chế của hayในเจย่อเอ ขอขอเธอเกยในเดี๋ยวเดี๋ยวก็หมุนย่อ เดี๋ยวกูจะกูสาลินเด้อ